สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูง บ้านปากช่อง ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์บ้านไผแน่เบิ่งทุกคนภาพมุมสูง วิดีโอมุมสูงบ่ได้ถ่ายคลิปลักษณะนี้โดนแล้วอ่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ยามเช้านี้หนาวหนาว สวยมากลางเว็นนี่อากาศร้อนร้อน มาเบิ่งว่าบ้านปากช่องนี่มี เอฟ ซี เพจถนนไทยแลนด์ฮือบ่ถ้ามีกดคอมเมนต์มาเออ ส่วนผู้ใดอยากเห็นผมไปถ่ายมุมสูงลักษณะนี้มุมสูงแบบนี้อยู่ไสกดคอมเมนต์มาคือกัน อืมแอดอยากเห็นมุมสูงบ้านนั่นแอดอยากเห็นมุมสูงบ้านนี้กดคอมเมนต์มาที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทุกคน นี่บรรยากาศ โอ้โห นี่น่าจะเป็นลานโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากช่องแม่นบ่หรือว่าชื่อโรงเรียนนี่หยังเออผู้ใดฮู้แหน่นี่ บรรยากาศที่ดี บรรยากาศก็คือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาบรรยากาศชนบทเฮานี่หาเบิ่งยากนะ การที่จะถ่ายภาพมุมสูงวิดีโอมุมสูงแบบซี้อยู่ชนบท หรือบ้านนอกบ้านนาเฮาให้เห็น พอดีมื้อนี้มีภารกิจมาส่งผู้โดยสารจากโรงพยาบาลนางรองมาบ้านปากช่อง ก็เลยถือโอกาสได้แล้วถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งเลย เอออ่ะไปเบิ่งมุมสูงนำกันล่ะทุกคน